อาถรรพ์ความลี้ลับสยองขวัญที่ป่าคำชะโนด ลี้ลับชวนขนลุก หวยผีจ้างหนังดินแดนพญานาคเก้าอาถรรพ์ป่าคำชะโนด ใกล้วันหวยออกอย่างนี้คอหวยคงกำลังสอดส่องหาเลขเด็ดกันอยู่แน่ๆ แต่วันนี้เราไม่ได้จะมาใบ้หวยหรือบอกเลขเด็ดอะไร แต่เราจะชวนมารู้จักกับตำนานสุดหลอนของป่าคำชะโนด ผืนป่าเกาะกลางน้ำที่แทรกตัวอยู่ที่วัดป่าคำชะโนดอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เรื่องอาถรรพ์ของสถานที่แห่งนี้การให้เข้ากับบรรยากาศวันหวยออกซะหน่อย ล้วงลึกตำนานและเรื่องราวลี้ลับน่าเหลือเชื่อที่อาจทำให้คุณขนาดลุกเกลียว 1. ทำไมต้องไปคำชะโนด สถานที่แห่งนี้ขึ้นชื่อว่ามีผู้คนเดินทางมาด้วยศรัทธาแรงกล้า บ้างก็มาเพื่อแสวงบุญและสักการะองค์ปู่ศรีสุโธนาคราช ผู้คนนิยมขอพรเพื่อให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองมั่นคงในหน้าที่การงาน และเรื่องการค้าให้ทำมาค้าขึ้นเงินทองไหลมาเทมา รวมถึงขอพรเรื่องสุขภาพด้วยและบางคนก็อยากเดินทางมาสัมผัสบรรยากาศลี้ลับที่ว่ากันว่าเคยเกิดเหตุการณ์ผีจ้างหนังมาฉายหนังกลางแปลงบริเวณนี้ 2. ป่าลี้ลับแห่งแดนอีสาน ป่าคำชะโนดหรือวังนาคินคำชะโนดตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบล คือตำบลวังทอง ตำบลบ้านม่วง และตำบลบ้านจันทร์ของอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเป็นป่าที่มีลักษณะเหมือนเกาะขึ้นอยู่กลางทุ่งนา เต็มไปด้วยต้นชะโนดซึ่งเป็นพืชจำพวกปาล์มความยาวประมาณ 200 เมตร 3. ตำนานเมืองพญานาค ป่าคำชะโนดเป็นสถานซึ่งปรากฏในตำนานพื้นบ้าน ชาวบ้านแถบนี้เชื่อกันว่าที่นี่เป็นที่สิงสถิตของพญานาค บ่อยครั้งที่ชาวบ้านพบเห็นชาวเมืองชะโนดไปเที่ยวงานบุญพระเวสสันดร รวมถึงหญิงสาวนิรนามที่มายืมเครื่องมือทอผ้าอยู่เป็นประจำ ตามตำนานเล่าว่ามีพญานาคอยู่สองตนได้ปกครองเมืองหนองกระแส โดยครึ่งหนึ่งเป็นของสุโธนาคพญาศรีสุโธ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเป็นของสุวรรณนาคทั้งสองปกครองเมืองอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แต่มีข้อตกลงกันอยู่ว่าถ้าฝ่ายใดออกไปล่าสัตว์หาอาหาร อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องไม่ไปเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดการกระทบกระทั่งกัน และต้องนำอาหารมาแบ่งกันอย่างละครึ่ง แต่จนแล้วจนรอดก็เกิดเหตุให้ทะเลาะกันจนได้ถึงขั้นทำสงครามกัน พระอินทร์ได้ทราบเรื่องจึงหาวิธีการที่จะทำให้พญานาคทั้งสองหยุดทำสงครามกัน โดยให้พญานาคทั้งสองสร้างแม่น้ำขึ้นคนละสายถ้าใครสร้างได้ถึงทะเลก่อนจะมีรางวัลให้ ฝ่ายสุโธนาคสร้างแม่น้ำมุ่งไปทางทิศตะวันออกของหนองกระแส เส้นทางแม่น้ำคดเคี้ยวกลายเป็นแม่น้ำโขงและยังสร้างแม่น้ำได้เสร็จก่อน จึงได้รับรางวัลจากพระอินทร์เป็นปลาบึกมีเฉพาะที่แม่น้ำโขงเท่านั้น อีกทั้งยังได้ขอทางขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองมนุษย์ไว้อีก3แห่ง หนึ่งในนั้นก็คือคำชะโนดซึ่งมีต้นชะโนดเป็นสัญลักษณ์ โดยสุโธนาคพร้อมบริวารสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์ พญาศรีสุโธและตั้งบ้านเมืองปกครองอยู่ที่คำชะโนดได้เมื่อถึงวันข้างขึ้น เป็นจำนวน15วัน ส่วนในวันข้างแรมอีก15วัน ร่างจะกลับคืนเป็นพญานาคเช่นเดิมอาศัยอยู่ในเมืองบาดาล 4. ต้นคำชะโนดสัญลักษณ์วังพญานาค ต้นคำชะโนดมีลักษณะเหมือนต้นมะพร้าว ที่รวมเอาลักษณะของต้นหมากและต้นตาลมาผสมสายพันธุ์ในสัดส่วนที่ลงตัว โดยต้นชะโนดจะขึ้นอยู่เฉพาะบริเวณเกาะลอยน้ำแห่งนี้เท่านั้น ไม่พบในบริเวณอื่นเกิดขึ้นรวมกันอยู่เป็นกลุ่มประมาณ 20 ไร่ เป็นต้นไม้ชนิดที่หายากมากในประเทศไทย เมื่อเข้ามาในป่าคำชะโนดจะรู้สึกถึงความเงียบสงบอากาศเย็นเยือก เหมือนหลุดเข้าไปในดินแดนลี้ลับ 5. ตำนานผีจ้างหนัง นอกจากความเชื่อเรื่องพญานาคแล้ว ผู้คนที่นี่ยังได้เจอเข้ากับเรื่องลี้ลับอาถรรพ์ความเฮี้ยนเกี่ยวกับผีจ้างคนฉายหนัง ให้มาฉายหนังกลางแปลงให้เหล่าวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ที่นี่ได้ชม เรื่องเล่ามีอยู่ว่า บริษัทหนังเร่แห่งหนึ่งถูกว่าจ้างจากใครคนหนึ่งให้ไปฉายหนังกลางแปลง ในหมู่บ้านวังทองด้วยเงิน 4,000 บาท แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องฉายจบแค่ตี 4ของวันใหม่ และให้ออกจากหมู่บ้านก่อนฟ้าสางและห้ามหันหลังกลับมามอง ว่ากันว่าบรรยากาศฉายหนังเป็นไปอย่างเงียบเชียบ ไม่มีเสียงหัวเราะเอะอะแม้แต่ร้านขายของกินของใช้ร้านขายบุหรี่ก็ไม่มีให้เห็น หนังจะเริ่มฉายตั้งแต่หัวค่ำแล้วล่ะ แต่ตอนนั้นไม่มีผู้คนมาดูเลยพอ3 ทุ่มก็มีคนมาดูจำนวนเยอะมาก แต่ที่แปลกก็คือผู้หญิงจะนุ่งขาวห่มขาวนั่งอยู่ด้านหน้า ส่วนผู้ชายใส่เสื้อผ้าสีดำนั่งอีกข้าง และทั้งหมดก็นั่งกันสงบเรียบร้อยเหมือนไม่มีการเคลื่อนไหวตัวเลย ยิ่งกว่านั้นไม่ว่าจะฉายหนังอะไรก็ไม่มีการส่งเสียงเอะอะเหมือนหนังกลางแปลงทั่วไป ฉายหนังบู๊ก็เฉยฉายหนังตลกก็เงียบแต่ที่น่าแปลกคือ ในงานไม่มีร้านขายของกินของใช้แม้แต่ร้านขายบุหรี่ก็ไม่มี แม่ชัยแสงชัยเจ้าของบริษัทหนังเร่ระบุไว้ในปี 2532 จากประสบการณ์ตรงของลูกน้องที่โดนผีจ้างหนังไปฉาย 6. บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่คำชะโนด มีบ่อน้ำอยู่กลางดงชะโนดเป็นบ่อน้ำขนาดเล็กๆ แต่กลับมีน้ำซึมออกมาตามธรรมชาติตลอดเวลา ทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่าบ่อน้ำประทานมาให้โดยพญานาคที่อาศัยอยู่ในบริเวณผืนป่า ว่ากันว่าเป็นบ่อน้ำที่ความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก มีหลายคนเคยลองอธิษฐานตรงหน้าบ่อน้ำก็ได้ตามประสงค์ บางคนเจ็บป่วยไปดื่มหรืออาบโรคร้ายก็หายเป็นปลิดทิ้ง สร้างความอัศจรรย์ยิ่งนักแต่ก็ขึ้นอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคล ควรใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจเชื่อหรือไม่เชื่อ 7. ข้อปฏิบัติเมื่อไปคำชะโนด ใครที่อยากจะเข้าไปสัมผัสป่าลี้ลับคำชะโนด ก็ต้องสำรวมและปฏิบัติตามข้อห้ามต่างๆ เช่น ห้ามส่งเจ้าหรือเข้าส่ง ห้ามใส่รองเท้าทั่วทั้งบริเวณป่าห้ามสวมหมวกแว่นตา ห้ามเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ เพื่อเป็นการเคารพสถานที่ 8. คำชะโนดในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้คำชะโนดเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีชื่อเสียงในระดับประเทศ ทางการได้เข้ามาปรับปรุงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เป็นสถานที่เคารพสักการะของชาวอำเภอบ้านดุงและจังหวัดอื่นๆ ในอดีตเมื่อปี 2530 ที่นี่เคยได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดอุดรธานี ให้นำน้ำจากบ่อศักดิ์สิทธิ์คำชะโนดไปร่วมงาน พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา5รอบ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานคร ในวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคม 2530 การเดินทาง สามารถเดินทางด้วยเครื่องบินหรือรถทัวร์มาลงในตัวเมืองอุดรธานีจากนั้นให้นั่งรถเมล์สายสีส้มหรือสายสีน้ำเงิน โดยรถสายส้มหรือแดงจะจอดอยู่ที่บขส.แห่งที่ 1 ส่วนรถเมล์สายสีน้ำเงินจะจอดอยู่ที่ตลาดรังสินาทางออกไปหนองคาย หรือจะจ้างวานรถในราคาเหมาก็ได้มีบริการเช่นกัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา